สวัสดีครับพ่อวิทย์นะครับ วันนี้เราจะทำข้าวหน้าไก่นะครับ ส่วนผสมทั้งหมดมีดังนี้นะครับ เราจะใช้เนื้ออกสะโพกอกไก่กับสะโพกนะครับ เราจะหั่น อกก่อนนะครับ ให้เป็นชิ้นๆนะครับ เราหั่นอกไก่แล้วจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นชิ้นๆในลักษณะแบบนี้ ต่อไปเราจะหั่นสะโพกนะครับ ให้เป็นชิ้นๆนะครับ เอาแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ เราหั่นสะโพกได้นะครับ ได้เป็นชิ้นๆในลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะเริ่มใส่ไก่นะครับ ใส่อกไก่ก่อนนะครับ ตามด้วยสะโพกไก่นะครับ และซอสหอยนางรมนะครับ และตามด้วยซอสปรุงรสนะครับ น้ำตาลครับ พริกไทยนะครับ เสร็จแล้วน้ำมันงานะครับ เราจะขยำนะครับ ให้เข้ากันทุกอย่างเลยนะครับ เราจะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะทิ้งไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ แล้วค่อยนำมาทำนะครับ เราตั้งกระทะใส่น้ำมันนะครับ ตามด้วยกระเทียมเลยนะครับ ให้น้ำมันร้อนแล้วตามด้วยกระเทียมนะครับ แล้วรากผักชีนะครับ ผัดให้หอมหน่อยนะครับ แล้วเราจะตามด้วยไก่เลยนะครับ ใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ จนไก่เปลี่ยนสีนะครับ เมื่อไก่สุกแล้วนะครับ เราจะใส่น้ำลงไปเลยนะครับ คนนะครับ ไม่เข้ากัน ตามด้วยซีอิ๊วดำนะครับ คนให้เข้ากันครับ รอน้ำเดือดนะรอให้เดือด นะครับ เมื่อเดือดแล้วนะครับเราจะใส่แป้งมันลงไปเลยนะครับให้น้ำมันเหนียวเหนียวหน่อยๆนะครับ แล้วคนนะครับให้มันละลายนะครับ เมื่อเริ่มเหนียวแล้วนะครับเราจะเคี่ยวต่อไปอีกประมาณ5 นาทีนะครับ เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดใส่จานให้ดูนะครับ เราจะใช้ผักชีกับพริกชี้ฟ้าเขียวนะครับ ในการจัดจานนะครับ เราจะเริ่มหั่นพริกชี้ฟ้าเลยนะครับ หั่นเฉียงๆนะครับ ให้ดูสวยงามนะครับ เราหั่นพริกชี้ฟ้านะครับได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะเด็ดผักชีให้ดูนะครับนี่นะครับ เราเด็ดผักชีแล้วนะครับจะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราข้าวใส่ถ้วยนะครับเดี๋ยวเราจะคว่ำใส่จานเลยนะครับ เสร็จแล้วเราจะเอาไก่ราดลงไปเลยนะครับ ให้พอดูสวยงามนะครับ เราจะใส่พริกลงไปข้างๆจานนะครับ เสร็จแล้วโรยผักชีนะครับข้างบนเลยนะครับ ได้ดูสวยงามนะครับ น่าทานไหมครับ อย่าลืมลองเอาไปทำทานดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ขอบคุณครับ